ໂອ້ ລົດໃຜນີ້ ບອບบี้ ໂອ້ ໂອ້ ສາວບອບบี้ມີລົດໃໝ່ບໍ່ນີ້
ອອກລົດໃໝ່ເນາະ
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ນີ້ ໂອ້ ຄືມາລວຍແທ້
ໂອ້ຍ ຄົນມັນດຸ
ປ້າ ໄດ້ລົດມາແຕ່ໃສ ໄດ້ເງິນມາແຕ່ໃສມາຊື້ລົດເກັງນີ້
ຖືກເດັກ
ປ້າທີ່ໂທ ສາວບອບบี้ ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ເด้อ
ດຽວນີ້ໄດ້ເປັນ ເຈ້ແລ້ວເນາະ
เป็นเจ๊ใหญ่ใจดีนะ
ເຮີ້ຍ ເປັນ ເຈ້ໂດ່ວະນີ້
สิพาอันน่ะพาสุกไปเที่ยว
ໄປທ່ຽວ <laughs> ໂອ້ ລົດໃໝ່ຂອງເຈ້ໂດ່ເນາະ
เบิ้ง
ອອກມາ ອອກມາ ດຽວມັນຈະໄປຖືຄັນເລະ
อายเขา
ບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຍອກ ບອບบี้ຊື້ລົດໃໝ່ວ່າຊັ້ນ
ว่าไปเหยียบคันเร่งก็ไปพูดเลยนะ
<laughs> ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປ ໄປເມືອງໂຂງເນາະ ໄປບ້ານເອື້ອຍນິງ ໄປກັບໄອ້ກີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໄອ້ກີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ໄອ້ກີຊິພາໄປເນາະມື້ນີ້ເນາະ ໄປ
ບໍ່ແມ່ນລົດ ข่อยหรอกรถอีเม
<laughs> ລົດອີເມ
อีพอเนาะสบาย
ສະບາຍ ດີເອື້ອຍ ນິງ
ยืมรถอีพ่ออีเมไป
ดีพ่อแม่พี่น้อง
ຊິໄປ 4 ຄົນເນາະ
ไป
ເອື້ອຍລາວຊວນໄປ
งานวันเกิดแม่อันนี้เอง
ໄປ ເປັນໝູ່ ກັນ ບ້ານເກີດຂອງ
พยายาม
เดี๋ยว
แม่เฒ่าพยายามบ้านเกิดแม่เฒ่า
ແມ່ນ ໄປຢາມ ແມ່ເຖົ້າ ໄປຢາມບ້ານເກີດແມ່ເຖົ້າ ກໍຂົນກັນໄປຫຼາຍຄົນເດ້ ນ້ອຍໆກໍໄປ ມີຂ້ອຍນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍບອບบี้ເນາະ
ສະບາຍດີ
ໂອ້ ມື້ນີ້
ມາແຕ່ດົງແລ້ວກໍໄປເລີຍ
ນ້ອຍໆຍັງບໍ່ໄດ້ພັກເນາະ ໄປບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປເມືອງໂຂງເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເມືອງໂຂງ ແຂວງຈຳປາສັກນີ້ແຫຼະ ຫ່າງກັນກໍປະມານ100 ກວ່າກິໂລເນາະ ຈາກນີ້ໄປ ໂອ້ ທີ່ກໍ
130
130 ກິໂລ ຕອນນີ້ບ່າວສຸກກໍຢູ່ເຮືອນຂອງປ້າບ່າວສຸກເອງເນາະ ປ້າຄັນ
ขนมขนมหันพยากก็ซื้อกินอยู่นี่เด้อไปซื้อบนอื่นเด้อ
ໂอ
ว่าจะกลับไปปากซองอีกหอย
້
คนด้วย
ບອບบี้ ໄດ້ເປັນ ຄົນລວຍບໍ່
มาแต่ปากซอง
คนด้วย
ໄຮໂຊ ສີຄືຕ່າງກັນແທ້ເຮີ້ຍ ບອບบี้ກັບນ້ອຍໆ
อ้าวคนมันหลอกเลยคนในเมือง
ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຮອດເຮືອນປາກເຊເນາະ ເຮືອນ ປາກເຊ
เงียนปากเซ่
<laughs> ເມືອງປາກ ເຊພີ່ນ້ອງ
มันดูตื่นเต้นในกี่รถ
ນ້ອງ ເກມ ນ້ອງເກມ ສະບາຍດີນະນ້ອງເກມ
สบายดีไปลูก
กากินนมอยู่
ນ້ອງເກມ
ขายกินนม
ຂາຍກິນນົມຢູ່ນ້ອງເກມນີ້
คนน้อยก็ไปน้ำนะพี่น้อง
ຄົນນ້ອຍກໍໄປນຳ
ลุยลุย
ຈຸດ ປະສົງເຮົາກໍຄືໄປອັນນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍກັບອ້າຍລາວຊິໄປຢາມບ້ານແມ່ຍ່າເນາະ
ยานบ้านแม่เฒ่า
ອ້າຍລາວຊິໄປ ຢາມ ບ້ານແ ມ່ເຖົ້າ
ไม่เท่า
บ้านแม่เฒ่า
ແມ່ເຖົ້າ
<laughs> แม่ยา
<laughs> ບ້ານແມ່ຍ່າ ບ້ານແມ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງ ແມ່ເຖົ້າ ລາວເກີດຢູ່ເມືອງໂຂງ ແຕ່ວ່າລາວຢູ່ວຽງຈັນພຸ້ນແຫຼະ ລາວມາຢາມບ້ານລາວ
บ้านแม่เฒ่า
บอกห้ากับไปน้ำเนาะ
ເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນບຸນຊ່ວງເຮືອເນາະ ມື້ນີ້ກັບມື້ອື່ນ ເນາະ ມື້ນີ້ເປັນ ມື້ຈັດ
มือสูงๆเว้ย
เนี่ย
แอนมันนี่มือตั้ง
ມື້ນີ້ເປັນມື້ຕັ້ງພີ່ນ້ອງ
เดินเข้าสวรรค์
ທີ່ແລກວ່າຊິໄປຫຼາຍໆຄົນຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໃຜວ່າງເນາະ ວ່າງແຕ່ 2-3 ຄົນເນາະ
รถบ่พอรถบ่พอ
<laughs> ລົດບໍ່ພໍ ລົດບໍ່ ພໍພີ່ ນ້ອງ ເກັບເງິນຊື້ລົດວຽງກ່ອນ ລົດເມ <laughs> ຈັກຊິໄດ້ໄປບໍ່ທຸກຄົນ
เดินมาพ่อ
เอาแหวนลง
จะเอาแว่นลงไป
อุ้ย
แม่เขาเอง
โรงแรมเอราวัณพี่น้อง
โรงแรมมาเนาะ
เอราวัณริเวอร์ไซด์
แม่น
พูดโมเมนต์พูดบอก
เออ อุ้ย
แอน เอาวะ
ตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้เอราวัณบอกประตูมองอันไหนเด้สาตูแบบ
แถวเขตปากเซนอกเนาะ
เงี้ยงหมอง บอกเงี้ยงหมองเงี้ยนะ
แอน
โอ้ยซุปยำทายอยู่นั่นเด้อ
ฮะ อยู่ไส
ผู้หวยแม่สั่งเด้อ
หม่องปิ้งไก่กับสิถ่ายเป็นคลิปหนึ่งเด้อหม่องปิ้งไก่เด้อ
มี
สิถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่ง
บ่ไก่ประตูนะว่าเปิดหรอก
อ่ะก็บ่เปิดมัน
เออว่าเปิดว่าเปิด
บ่ได้แต่เราเปิดเมียว่าเขาก็ขาดก่อนขาด
เออเอาบ่กัน
ก็จะเอาลงเนาะ
เอาเรื่อง TikTok
เออ เยี่ยมมากครับ
เอาซอยเนี่ยเอางอม
ซีมก่อนซีมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อนนะ
เดี๋ยวเราใหม่เดี๋ยวเราใหม่
อาจจะไปเมืองโขงเด้อพี่น้อง
เอาขอดูว่าจะให้คอยชี้มาสั่นเนาะ
เมืองโก
เราบ่เคยไปจักเทื่อได้เมืองโขง
มีไหนได้ใหม่เมื่อ
เอาก่อนว่าเอากะเวน
เอายาพักอ่ะค่อยไป
ไปเด้อ
นี่ฮ้านบันเทิงพี่น้องเห็นบ่ ฮ้านเหล้าฮ้านเบียร์
มาเดี๋ยวบ่สุกเนี่ย
บ่ทันได้เคยเข้าจักเทื่อ
มาเปิด
นี่ดูไส้ลานี่ของคนไทย
ปุ๊บใช่
นี่เด็กอ่านดูไส้ลา
นี่ฮ้านของคนไทยพี่น้องลูกชายหลา บ่เคยเข้าจักเทื่อ
มันเคยจะบอก
มันม่วนอยู่บ่
ม่วนยังเป็นคนไทยล่ะ
คนหลายบ่
เราจะเอามาเสพมันบ่
ข้อยบ่เคยเข้าจักเทื่อเขาเสพสดบ่
เสียงสด โอ้สอง
บ่ได้ลองจักมื้อเนาะ
เอ๊ะบัดเฮามากับมาแว่
เออโอ้ย
ในบรรดาอาหารในปากซีมีอาหารที่บริการดีสุด
บ่
มันแบบระบบมันแบบบริษัท
บ่ได้ตอบ
แบบประมาณแบบว่าอันนี้เนาะปั๊มคือปั๊มกะปั๊มปตทนี่เนาะ
มีบ่โรงเรียนการสร้าง
นี่คือโรงเรียนการสร้างพี่น้อง
นี่บ่ตัวเย็นอยู่นี่บ่จ้า
เทคนิควิชาชีพของ
บ่ทัน
ปากเซเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ในกายได้เลยล่ะตอนนี้เฮาก็แวะปตท.
ไปไหมซุกไปไหม
กูกินแล้วมึงเช้าโอ้นี่
ซื้อกูสิกิน
มึงก็เข้าไปซื้อเถอะ
บ่หาร
จ่ายเองนะเถอะ
สั่งบ่เป็นเออไหนเงินในอันน่ะ
เป็น
บ่
กินชาเขียวเมื่อกี้
สั่งจากก็ว่าจะสิกินหยังคาปูชิโน่ปั่น
เอา 200,000 200,000
อเมซอนลักบ้านอิหยังนี่
บ่กูอยากกูบ่ไปดอก
บ่
รักซิ
รักสิบเนี่ย
อเมซอนลักสิอ้าวปากเซมีหลายเติบเนาะ3สาขา4สาขาเนาะอเมซอน
อยากเรสโตร
มึงไปซื้อติหว่า
บ่หารเข้าไป
ไปไหมไปซื้อ
กูเคยกินจะเคือ
เฮาก็แซะกันเนาะพี่น้องเนาะแซะกันไป
แซ่กันอยู่ดอกอะ อยากให้ไปนะ
ก็ไปซื้อได้ไหมล่ะ
กูสั่งบ่เป็น
เอ้า มันก็ว่าอเมซอนอันนี้คาปูชิโน่ปั่นจอกหนึ่งนะ
ไป
เสียไปครับ
กินบ่กาแฟ
กิน
เออขอกินอันหนึ่ง
กิน
ขอก็เอาเด้อ
อ่า
อู้สาวบบีท่าลงรถเลย
เออกูลืมทาต้องโดด
<laughs>
แล้ว
ไปสั่งอเมซอนกันพี่น้องป้องไป
บ่เอาก็เจรถหยังลงมาบ่
เออ
ย่านว่าเขา
เขาก็ไปจับไปแน่เนาะ
มีโทรศัพท์ถึงหันไปเด้
นี่บ๊อบเป็นไง น่าคือมึงอะดีนี่
นาคือวักซุกกันนี่เลย
ลองไปแทกไว้ค่ะลองไปแทกไว้ค่ะบ๊อบบี้ <laughs> คือได้ครับบ๊อบ
คือได้สุ
มา
นานกกระเจ้ากระย่างนี่ก็คือมึงได้บ๊อบ
มึงอะนะสุ
บ๊อบบี้คือได้ แวะอเมซอนก่อนนะพี่น้อง
เบิ่งดวงตาลูกอ่ะ
ตอนนี้เราก็แวะอเมซอนแวะเติมน้ำมันเนาะแล้วก็บ๊อบบี้อยากกินเพิ่นว่า
เดี๋ยว
ก็ได้แว
หอดอะไรจังไหนเราก่อน
ะเขามาซื้อให้บ๊อบบี้
เงินถ้าอยู่ถ่ายโดด
อิหยัง
เงินเราป้าใส่
เอาไปกินข้าวดีกว่า
ไปแม่ดงของบ่อยาก
บ่ได้กินข้าวพุ่นน่ะ
ตอนนี้เราก็สิแวะกินข้าวเนาะ ข้อยอยากกินข้าวข้อยฮะข้อยอยากกินข้าวจนสั่นเพราะว่าข้อยบ่ได้กินข้าวเช้าเด้ข้อยมาแล้วก็
เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้อง
นุ่งเครื่องเตรียมมาเลย
ไปลง
แล้วก็ถ่ายบ่
ไผแน่สิกินกินเบิดนี่ต่อมา
บ่นะขอบ่กิน
กินเผลอบ่
ขอบ่อยาก
กินเพ้อก็ได้เนาะ
อีบ๊อบบี้ลดทุนเนาะ
มาให้ถ่ายก็ได้
ลดทุนโอ้ยสุกเอ้ยไปโดด
ไป
นี่เขาเกี่ยม
เหมือนว่าจะเอาลงติ๊กต็อก
ไอ้นิ้งก็สิลงกินบ่
เอาแวนลงเขา <laughs> สิลงไปเบาเขาหนึ่งกดเบาหากว่าอยากดอก
โอ้
กระด้งดิน่ะ
กิน อายเขาเว้ย
<laughs> บ่อยากให้เปิดจำนัก
เขาสิปอน
เออนะ
ลงเอาแต่โตลง
เออเอาแต่ตัว
ครบแล้วเนาะ เอามันสีขาวๆมันขาวโพดพี่เด้อพี่เด้อ
หัวเชียงยังเห็น เชียงลำโพงวะ
ตอนนี้เราก็มาแวะกิน
ผ่าคือบ่ได้เนาะเขาทำ
เฟอเนาะพี่น้อง
ทาแดงเนาะ
กินเฟอแล้วนี่ มันคืออยากแจงๆว่ะ
โอ้แลนมาแล้วทางนั้นโอ้โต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 มาอีกแล้ว
โอ้เพิ่นมาขายปิ้งไก่บ่ฮะ
น่ะก็ ฮะ
นี่คือการปล้นจีกับไปเนาะ
แม่นหั้นแหล้วเนาะ
จีกับไปทางนั้นโอ้
นางเบิ่งเหมือนมือพอดีบ่ทดน้ำมันกินเอง
โอ้
หมูแดนจะนั่งว่า
ขายจั่งซี้เนาะจั่งสิได้เนาะ
แจ้งตากันนำด้วย
<laughs>
เห็นในตี
ถูก
ฮะ
อีตุ อีตุอีตุอีตุเบิ้ง
สะพานพี่น้องหรือว่าขัวของเมืองโขง
งามเนาะ
หัวขามน้ำ อย่าเดินไหนดอกไฟเปิดคูดอกได้เด้อ
ยังเดี๋ยวบ่ทันได้ขึ้น ข้ามน้ำคลองบ่นี่
อยู่นี่นี่บ่
น้ำคลองน้ำคลอง
น้ำคลองบ่
นี่
เขาถ่ายบ่เห็นน้ำของเลย
บ่เห็นดอก
ขี่รถจักร
บ่เห็น
<laughs> เขากั้นอันนี้ไว้
มาจึง
กัน
เขากั้นเด็กไว้ นี่เด้น้ำโขง
เห็นอยู่ดอกน้อยหนึง
โอ้ยแต่ละ ปีป่าขึ้นเต็มเบิดเพื่อนนี่ร้อย
น้ำบ่ท่วมแต่ว่าเนาะแถวนี้
มันเป็นดอนดอนเอียงสั่ง
ดอนโค้งแล้วมันบอสจักเป็นดอนอยู่
โอ้ยมันมีหลายดอนบ่เว้า 4,000 ดอนเนี่ยวะ
อู้ขัวมันคือสูงแท้วะ เนาะบ่ปีเนาะ
ฮะ
ขัวสูงอันนี้เนาะ
อ่ะ น่าจะมีอยู่บ้านเท่าเนาะ
<laughs> อันตั้งหลังเนาะ
อืม
หัวกว้าง34เมตร
วัยรุ่นเข้ามาเล่น
พอบ่เลย เหลือจะสุด
มุย
ขัวยาวเติบเด้นี่
ไม่ยาก
โอ้ บ่จักสิอธิบายเนาะเพราะว่าเคยมาครั้งแรก <laughs> จักหม้องใดสิไปทางใดไปทางใดก็บ่รู้
เย็นบักซุปปากยังใจอยู่เด้อ
แล้ว
อยากไปแต่ห้า
ไปทางไหนไป
เลี้ยวขวานี่ลงมึงนี่เห็นว่าทางลง
โอ้
ไปเด้อไปใส่
เอบันนาไปเลยกับหินซิวอีหยัง
เลี้ยวขวา
ยินชิว
ไปหั่นแหละ
เมืองแสนบ่
หินซิวมันพวกนี้
แหะน้อย
ป่านก้อนมีอย่างอันนี้
โอ้
ๆมันบืนแต่ไปหาโตได้
ลงนี่
เมืองแสนไปทางไหน
มันเห็นอีตูบใส่อยู่บ่
ว่าอะไร ฮะนี่
มันคือบ่มีแนวกันนะว่าหม้องโค้งตัวนี้
บืนใส่แต่น้อยๆเลยเด้อ
รีบไป
บุ้ย
น่าสิเฮ็ดแนวกันซะแหน่
บ่มีดอกอู้รถหลายบ่จัง
เอา น้อยๆมันบืน
อี ตูบไป
นี่เด้พี่น้อง
ใส่แต่น้อยๆ
เอาอีตูบบ่
สะพาน
อี ตูบ โอ้ยมันยังเบอร์นี้
นี่
นี่เด้เนาะสะพานเนาะมาเบิ่งทางลุ่มเนาะ
มันสิเห็นสภาพ
เอานี่บ่
ป้ามีอีกบ่นี่ เป็นตะม่วน
บ่
เอากะ
แต่เว้ย
สิลงมาบ้านอีแม่แล้วเนาะอีแม่ก็ขี่รถน้ำหลัง
ฮอดแล้วบ่นี่
มันบ่มานำเฮาว่ารถ
ว่าให้เจ้าถ่ายเอาครัวเจ้าก็บ่ถ่าย
เต็มคน ไปท้ายเอาแล้ว
ถ่ายเอาเด้
เอ๊ะเขามีครัวอีกอันหนึ่ง
ยังครัวอยู่เทิงก็มีเฮ้ย
เนาะ
ผู้สาวผู้สาว
ใช่
เด้
โอ้
โอ้งามทั้งหลัง
ใช่
ใส่อีกโอ้ยฟ้า
หักเด้อ
วี
มุ้ย
โว้ย
ก็เปิดกระจกออกมาสิ
เปิดกระจก
ถ่าย
ฟังไว้
โอ้ผู้สาวหลายขนาดเนาะเมืองโขงนี่
อยู่
ไม่แต่หมู
โอ้ย
แต่ผู้สาวส่ำน้อย
ตัดออกเอาแต่ว่าทายอย่าง
ใช้ผู้สาวเหมือนโค้ง
เด้ๆๆเขาแนมเห็นเราบ่วะเขาแนมบ่เห็นเราติ
หักเด้อแสแรง
บ่ถ่าย
เขาบ่เห็นเขาหรอก
<laughs>
เขาเห็นเขา
กูจะทายข้ามขัวข้ามไป
ตัวนี้ขัวอิหยังสิขัวเหล็ก
ขัวข้ามไปบ้าน
โอ้ขัวข้ามบ้าน
เอ้ยเบิ่งนี่เป็นผู้สาวผมใช่
ตอนนี้เราก็ฮอดเมืองโขงแล้วเนาะพี่น้องป้องปาย เราก็ฮอด
เอาพวกกระดูก
เรือนของ
ฮะ
พวกกระดูก
แม่เฒ่าอ้ายกี้แล้ว
เออเอาลงไว้
เนาะเรือนเพิ่นเราสิขึ้นไปนอนอยู่เทิงบ่ นอนอยู่เรือนนี่บ่
<laughs> คนเครื่องคนเฟืองนะ
ไป เป็นจั่งใดถามความรู้สึกม่วนอยู่บ่บ๊อบบี้
เอา
ม่วนแน่
ม่วนบ่น้อย
เอาแก๊สโฟมลงมาอย่าง
ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นความแตกต่างจากบ้านเราเลยเนาะ
เอาไว้เสียบปาก
ไป
เอาก็เอาลงไว้แต่ว่าสิป้าไว้
เอาลงไว้วะย่านลืม
ป้าไปเดากันได้
โอ้ยพอดีไก่มาตอดเด้อ
ขนเครื่องเนาะพี่น้อง
พอดีไก่จะมาต่อ
ไปเราสิขึ้นไปเทิงเนาะ
ขนเครื่องกันมา ได้ปะ
ห่วยใส่เกลืออันนี้ได้นี่
ไปนอนเทิง เรือนก็เป็นเรือนแบบรุ่นเก่าเนาะตั้งเสาเนาะ
แม่นเนาะเฮือนลักษณะเฮือนเป็นแบบ
ว่าบ้านเกิดอีเมตั้งแต่พูดสมัย
เก่าเฮือนโบราณนั่น เป็นเฮือนใหม่
เนาะ
เออเนาะ
สมัยอีหยัง
แบบจะมีซ่านออกมาเนี่ยนี่นะเฮือน
แม่น เน็ตก็บ่ค่อยแรงพี่น้องคันบ่ได้ตอบเมนต์บ่ได้อัปคลิปก็สิว่าจั่งใดเด้อ <laughs> แรงบ่
ดักหาแหกเลยเด้อ ถึงก่อน
ลักเก่าขึ้น2-3ขีดนี่ ไปขึ้นไหม
เอาก็ใส่เกิบอันนี้ไว้มันขึ้นยาก
สิถ่ายไป
สบายดีเลยพี่ เบิ่งคลิปอยู่บ่
ก็ประจักษ์สมจัก <laughs> ถ่ายอีหยัง
เราไปจ้างดอก
พวกพี่บาซุ่มนี่มันถือของอยู่ ปัจจุบันได้เนาะ <laughs> โอ้เป็นเพื่อนแบบรุ่นเก่าเนาะ โอ้นี่เป็นขี้ไฟ
แม่เราเกิดนี่แหละ
โอ้
งามดี
อะไรขึ้นมาทั้งๆ
งั้นแบบ
เจ้า
คือ
สมัยตะกี้
เออ
งะมาดิ
บ่ได้แปลงเนี่ย
งาม
แนวนี้ก็เป็นตะม่วนเด้อเฮ้ยแนวนี้ บ่ได้เห็นเพื่อนแบบนี้โดนละ
งานกับนี้หลายห้อง
โอ้
ได้พี่น้องหลายพี่น้อง
มีเพดานพร้อมคักแล้ว
มีร้าน นี่
โอ้มี Wi-Fi พร้อมสิธรรมดาบ่เจ้ามี Wi-Fi ฟรีได้เด้อ ตามที่อาบ
เออ
สิธรรมดาบ่เจ้าสิธรรมดาบ่เด้อ
ติดไฟ
เห็นแค่ภายนอกเออแต่ว่ามาเห็นข้างในอีก คักว่ะ เนาะ
นี่จ้ะ
เพื่อนงามมันดีพี่น้อง
เป็นแบบนี้
มันอายุหลายปีได้
อายุหลายปีแต่ว่าแบบทรงโมเดิร์นเนาะคักกันดิ
ไม่แปะนะ
ทรงงาม
คือมาเกลียงามเหรอ
เพิ่นทาสแลกบ่จ๊ะ สีสแลกบ่เย็นเนาะ
อืม
คือบ่ฮ้อนว่ะ
มันฮ้อนแน่นี่ตะกี้
ฮ้อนบ่
เอามาเย็น
เพราะว่าเย็นเนาะ
เย็น
บ่คืออยู่เรือน
อ้าย
มี safety อย่างดีมีเบิดโอ้ธรรมดาเนาะ safety เดี๋ยวนี้มันต้องมีทุกเรือน มันต้องติดให้ โอ้ข้างในของเพิ่นลักถ่ายลักถ่าย โอ้บ่แม่นห้องนอน
ลงเงินขวา
โอ้สวยจังงามบ่บ๊อบบี้
อืม
แบบ ของกับแบบบ่หลายเนาะบ่คือเรือนเฮาเนาะแบบของมายุมาหยะหั้นนะ บ้าอยู่ แล้วแบบ ของแบบบ่หลายแต่ว่าแบบมีครบเบิดแบบของจำเป็นที่ใช้ ได้เสียบรถ
ก็จะเห็นเป็นระเบียบ
เขาแบบจัดแบบโอ้ป้องระวังลมเด้อ อ๋อ
กระเป๋าเงินอยู่ใส่
อ่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็นั่งเล่นเนาะ
กูถิ่มกระเป๋าเงินอยู่ใช่ปะ
บ่มี
นะตัวปิดก่อน
ไม่แล้วนี่
ก็สิพากันนั่งเซาเมื่อยแล้ววันนี้บ่จักหม้องสิไป <laughs> ทะโลทะเลอยู่ ไอ้เจ้าของบ้านนะพาไป
เอาที่ไปใส่ก่อนเล็ก
จักแหละ ไปส้มวิถีชีวิตนี่แหละเนาะ
อ่า
อาบน้องอาบน้าเบิ่งผู้สาวอาบน้ำมีอีแต่ว่า <laughs> ก็อาบน้ำ
ยังไม่ส่ง
ทงตัว
ๆเด้ข้างหลังเหรอ
เออของเขาอยู่นี่ ไปลงกระเป๋าเงิน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหละฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่โอ้เป็นไว้เป็นคลิปใหม่เนาะเอาจัก20คลิปนี่ว่ามันคุ้ม
เอายังบ่ลงน้ำเหรอ
มาเลยที่
เสียเงินบักได้หลายเนาะ สลิปก็ยังสิได้ซื้อนี่ <laughs> บ่ได้เอาสลิปมา เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ
ไปลืมเอาให้กี้
เนี่ยถือกัน
จะได้ซื้อ จะได้ซื้อ
ก็ว่าอยู่จับส่งจับเสือมา
ก่อยก็ตั้งใจว่าจะซื้อมา
บัดมาฮอดแล้วสลิปติดตัวตัวเดียว
ซื้อว่าเขาเข้ามา
โอ้ยเลยไปซื้อให้คือว่าเด้อ
ซื้อหยัง
จะดิบเฮานี่เด้
ผัว
จะดิบเก่า
เปลี่ยนใจว่าจะแหละโอ้
บ่เขาซื้อมาอยู่เนาะ
โอ้
ใช่
นั่นแหละ
จักตัว
สอง
เอามา
บ่นะเขาก็ลืมเว้ยข่อยตั้งใจว่าสิเอามาให้เว้ย
เปิดตัวได้สะ
บ๊อบเดี๋ยวบ่ลืมบ่
บ้าไป
บอกก็ครบเบิด
จะไปซื้ออยู่หานเท่ากันเลย
ข่อยก็คือไผแน่
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเออม่วนๆแน่นอนจวดๆบ๊ายบายเด้อสิหาอัพเน็ตเอออัพคลิปก่อนเน็ตกากเลย